ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง T.jingjoe Channel นะครับ เราไม่ได้เจอกันนานนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งไปร้าน ร้องธารรวงข้าวอะไรสักอย่างเนี่ยครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานไปมาแล้วรอบหนึ่งสวยมากนะครับเพราะว่าร้านเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณ รอบๆทุ่งนาเนาะแล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ว่าข้าวแตกรวงออกมาเป็นสีทองอย่างสวยเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่นู่นสวยแค่ไหนนะครับตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่เนาะตอน กำลังจะเข้า ทางบ้านเปียงนะครับ โอเคฮะเดี๋ยว ดูระหว่างทางดีกว่าครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยว เดินเข้าห้องนี้กัน ดูบรรยากาศฮะ เดินผ่านทุ่งนา ร้อนเลยร้อน 36.7 อากาศร้อน
เหมือนกัน
ชาเขียว
ถ้ามีโอนได้ก่อน
ชาเขียวเย็นหนึ่งครับ มีเมนูของกินเล่น
ของกินเล่นมีค่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายชีสบอลค่ะทอดมันกุ้งค่ะ ลูกค้าสามารถดูเมนูได้ในโซนด้านนอกเลยนะคะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเฟรนช์ฟรายก็ได้นะ
ค่ะ
อันนี้จ่ายของแล้ว
ค่ะ 75 บาท
ตอนนี้เราสั่งเครื่องดื่มมาแล้วนะฮะก็จะเป็นโกโก้กับ ชาเขียวเย็นนะครับ สั่งดับร้อนก่อน <laughs> ร้อนจริงๆนี่มานั่งกินเล่นนะครับ ไม่ได้ มานั่งชิวๆกันนะฮะ หาที่คลายร้อน ดูภาพบรรยากาศนั้นข้างนอกนะฮะ ทุ่งนาฮะ เป็น นาข้าวนะที่กำลังแตกรวงข้าว สีเหลืองทองพอดีฮะ บรรยากาศ แบบธรรมชาตินะ นะอันนี้ก็คือโซนของ ทุ่งดอกไม้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของ ทางด้านของรีสอร์ทเนาะ เดี๋ยวให้เดินจุด ไปดูจุดข้างบนนู้นนะฮะ ชมวิว360 องศากัน เป็นสกายวอล์ก เดี๋ยวข้างบนนู้นจะเห็น ตอนนี้เรามาถึงจุดบนสุดของร้องทานรวงข้าวนะฮะเดี๋ยวจะเห็นวิวรอบๆของร้านนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยวิวรอบๆนะฮะ นี่เป็น ทุ่งนานะครับที่ เต็มไปด้วยสีทองของ ข้าวที่เพิ่งแตกรวงนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เป็นทุ่งข้าว ทุ่งนานะฮะ เป็นข้าวที่กำลังแตกรวงออกมานะครับ เป็นสีทองอ่อนๆนะครับ สีทองสวยงามมากเลย นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เราก็ถ่ายรูปอะไรที่เรียบร้อยหมดแล้วนะรูปวิวรูปภายในร้านเนาะสวยมากนะครับ ร้านนี้นะครับ เข้ากับบรรยากาศนะครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับ มีฝนตกด้วยนิดๆนะครับ ประกอบกับลมเย็นที่พัด นะครับ ผ่านทุ่งข้าวสีทองนะเห็นไหมฮะข้างหลังคลิปหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับ ครั้งหน้าอาจจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นพาหนะเปลี่ยน รถมอไซค์นะครับ เราขี่มอไซค์กันนะฮะอยากให้ไปที่ไหนนะครับ นะเม้นนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ